คุณบัว คุณบัว
คุณบัว คุณบัว
คุณบัว
คุณบัว
คุณบัว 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 แก้วขอโทษ แก้วขอโทษนะคุณบัว
คนเรานะ ต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็หนีความตาย หนีบาป หนีเคราะห์ไปไม่เคยพ้น ถ้าหากวาระสุดท้ายจะมาเยือนแล้วจริงๆอาตมาก็อยากให้กำนันสอนสำนึกผิดซะบ้าง กรรมเก่าจะได้ไม่ติดตามไปยังภพหน้า
ยอดบอกว่าพ่อให้คนไปเอาหนังสือเล่มนี้มาจากที่บ้าน ตอนแรกลูกคิดว่าพ่อพูดเล่นซะอีก พ่อยังอ่านไม่จบอีกเหรอ
พ่ออ่านจบไปหลายรอบแล้วลูก แต่ก็ไม่เคยเข้าใจสักที
พ่อ
พ่อเคยคิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษ เคยทำให้บ้านเมืองนี้เป็นปึกเป็นแผ่น เมื่อก่อนนี้ บ้านไม้งาม ไม่มีแม้แต่โรงพักด้วยซ้ำ พ่อคนเดียว ที่สามารถกำราบโจร พวกนักเลงหัวไม้ให้สิ้นซาก จนบ้านไม้งาม มีทุกวันนี้ แต่ทำไม ชาวบ้านถึงเกลียดพ่อนัก ทำไมชาวบ้านถึงเคารพ ผู้ใหญ่ทองนัก มันวิเศษกว่าพ่อตรงไหนล่ะ แถมทุกวันนี้ ชาวบ้าน ยังให้ความศรัทธานางสิงห์ชุดดำ เห็นนางโจรนั้น ดีไปกว่าพ่อซะอีก
พ่อ มันไม่สำคัญหรอกนะพ่อ ลูกว่าพ่อไปพักก่อนดีกว่านะ
มันสำคัญสิลูก วาสนา ก่อนพ่อจะตาย พ่อต้องรู้ให้ได้ ว่าคำตอบคืออะไร เดี๋ยวลูกช่วยบอกเบิ้มและยอด ไปตามครูเพิ่มมาพบพ่อที่นี่หน่อยนะ พ่อไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่เหลือใครแล้ว ไม่มีใครต้องก ฉันแล้ว
คุณบัว คุณบัวต้องเข้มแข็งนะ เพื่อเห็นแก่วิญญาณของผู้ใหญ่ทอง ถ้าคุณบัวอ่อนแอ มัวแต่คิดถึงเรื่องของตัวเอง ผู้ใหญ่ทองจะผิดหวังแค่ไหน ครูเข้าใจนะว่าคุณบัวกับแก้วผูกพันกัน แต่อดีตมันผ่านไปแล้วนะ ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไป คุณบัวปล่อยวางซะเถอะ ให้แก้วเป็นอิสระ แล้วจิตใจของคุณบัวก็จะเป็นอิสระด้วยเช่นกัน เชื่อครูนะ
ไม่
เอ้าครูผู้หมวด มานั่งทำอะไรกันอยู่นี่ครับ
ตะคง ไม่มีอะไรหรอก ผู้หมวดเขามีปัญหาเรื่องงานน่ะฉันก็เลยปลอบใจ แล้วตะคงมีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ครับ ไอ้ยอดกับไอ้เบิ้มมันเที่ยวตามหาครูบอกว่ากำนันสอนน่ะมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
เฮ้ย นายเก่ง จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ พอผมมาถึงก็เห็นผู้กองนอนอยู่ แล้วก็มีไอ้พวกนี้วางอยู่บนโต๊ะ
ฉันกินเหล้าไปเหรอ อ้าวแล้วผู้หมวดเพนพอล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฉันกินเหล้าไปตอนไหนวะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เก่ง อยู่คุยกันก่อนสิ
ผมว่า เอาไว้วันหลังดีกว่า
หน้าตาเศร้าๆนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ผมว่า เรื่องระหว่างเราอะ คงไปด้วยกันไม่รอดหรอกครับ
อะไรนะ
ทางที่ดีเราอยู่ห่างๆกันจะปลอดภัยกว่า ผมไม่อยากให้พวกชาวบ้านเขามาหัวเราะเยาะผม แล้วที่สำคัญ ผมไม่ได้รักผู้กอง มันก็แค่เราสองคนใกล้ชิดกันมากเกินไป
นายเก่ง นี่นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ นายไปเอาความคิดพวกนี้มาจากไหน
ผมพูดความจริง ผมไม่ได้รักผู้กอง ผมชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชาย ผมไม่ใช่กระเทย
ก็ได้ ฉันเข้าใจนายนะนายเก่ง เรา เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมก็ได้
ผมว่าอย่าดีกว่าครับ ผมอยากให้พวกชาวบ้านเขาลืมลืมเรื่องของเรา ทางที่ดีเราอยู่ห่างกันไว้จะดีกว่า ฉันขอโทษนะผู้กอง ฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่ถึงยังไง เรื่องของเราก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันไม่อยากทำให้ผู้กองเสียใจ ไม่อยากทำให้คุณบัวเสียใจ ยกโทษให้ฉันด้วยนะผู้กอง
อกหักรักคุด ขนาดตุ๊ดยังเมินเลยทโมเอ้ยทโม